วันนี้นะคะจะมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาเป็นพิธีแบบล้านนา เดี๋ยวเราไปดูกัน พาเจ๊มาด้วย ขอตามมาขี้เกียจอยู่บ้าน โดนลูกด่า โดนลูกไม่ใช่ลูกด่า ลูกบ่น แจ็คบ่น เพราะว่าแม่กินยาชุด แล้วมันมีผลกระไต และเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าลูกบ่น พอเสร็จปุ๊บขึ้นรถมาจุ๋มบ่นต่อเขาถามจุ๋มว่าพวกมึงนี่ไวเนาะ
ครูบาอาจารย์ฟัง
วันนี้ลูกศิษย์วันนี้ลูก ได้เดินทางมาช่วยงานดังอังของครูบาสิงห์ธรรมมาในงานครั้ง
นู่น
วันนี้สาเป็นวันดี
เรียกไปนู่น
ไม่ท้อละดีขึ้นมาแล้วเจ้า เป็นวันละกุมขันละโคบาท่านเจ้าเจิญมา เตเจ้าจุโตนจุนาม
คืออันเนี้ยเป็นเทียนที่เอาไว้ใช้สะเดาะเคราะห์
เจิญมาพังพร้อมกลางขวงแก้วตั้งสาม
แล้วก็ สูงเท่าตัว
บ่จีดวงบานของครูบาเจ้ามาเป็นโฮมเป็นเงาในวันนี้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เจเทวดาที่อยู่มอนสายทอง
วันนี้นะคะมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตานะคะ โดยที่เทียนเนี่ยดูได้เลยสูงเท่าตัวเรานะคะ
หัวใจ ในบอนพระโพธิสัตว์ท่านเจ้า
สุดค่ะ
บอกว่าครูป่าครูใต้ครูเก้าอาจารย์สั่งเล่าสั่งสอนแนะนำ
อันนี้นะคะจะเป็นพิธีการสวดสะเดาะเคราะห์สืบชะตานะคะสำหรับคนที่เจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอย่างตอนนี้ปีนี้จุ๋มเกิดละกา จุ๋มเจอปัญหาเรื่องสุขภาพหาหมอบ่อยมาก นะคะ ก็เลยบอกว่าจุ๋มต้องไปสืบชะตาแบบล้านนานะจะต้องเป็นพิธีที่แบบโบราณนะเราก็เลยบอกพ่อครูบาศักดิ์เราท่านก็เมตตาบอกจุ๋มว่าจะต้องทำเทียนที่สูงเท่าตัวเขาเรียกว่าเป็นเทียนคู่ชีวิตเทียนเปิดชีวิตนะคะตอนนี้จริงๆเนี่ยจะมีชื่อเขียนแบบนี้นะเนี่ยจะมีชื่อเขียนคือทำเฉพาะส่วนตัวส่วนบุคคลอย่างของพี่ฟุกเนี่ยความสูงก็จะเท่าของพี่ฟุกเห็นไหมของจุ๋มความสูงก็เท่าของจุ๋มแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในการจุดนะคะ ตอนจุดนะคะก็จะต้องอธิษฐานนะคะให้เราเจอแต่เรื่องราวที่ดีอันนี้เป็นเทียนที่สั่งทำเฉพาะส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ ระวังนะคะยังฟูอยู่
ของคุณเนี่ย
ติดแบบนั่นมาก
เยอะเกิน
ก็ยังคอยเจอ
เดินมาเด้อวันนี้นะ
สวัสดีครับ
เทวดาตนน้อยแล้วยังตนไป ตนยิ่งตนใหญ่เฮอมาดังอัน รักษาในงานครูบาแม่
สวยเนาะ นี่คือแบบทำขึ้นมาโดยเฉพาะมีหมากพลู มีผลไม้อะไรอย่างเงี้ย สุด นี่คือแบบสืบชะตาแบบล้านนาชัดๆเลยค่ะ
กองโบนหมอนสายทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมจุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติยันติตัสมาสิรังวิโสทาเย
สาธุ อ่ะ
ทำมืออย่างนี้ครับผมทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้
มาจะได้ปัดเคราะห์ลง
ให้ใส่ในกระทงตรงนั้นเลยครับ
ใส่ในกระทง คือจะปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป เดี๋ยวก็จะดับไปกับไฟเนี่ย เดี๋ยวจะใช้น้ำดับ
หืม
นี่น้ำเนี่ยดับ
สาธุ ข้าเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดา คุณมารดา ครูบาอาจารย์เจ้า เทพไท้เทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้มาเมตตาผายโผดเสกน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้เป๋นน้ำอมฤต ชัยโชค ไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคไล่ภัยไล่เคราะห์กรรมเวรใด อันตรายทั้งหลายทั้งปวง เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไข้ เคราะห์ไหม้ เคราะห์หนาว เคราะห์ 13 น้ำ 15 เคราะห์ไปหลังอย่าได้มาท้า เคราะห์ไปหน้าอย่าได้มาจน เคราะห์กังวลจนได้ถ้อย เคราะห์เหนือน้อยมาจับมาเกิดขึ้นเป๋นภัย เสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง คุณผีคุณคนคุณมนต์คุณคาถา สิ่งตี้บ่ดีบ่งาม เคราะห์ทางด้านร่างกายตั๋วตน ปี๋ชง ตลอดจนถึงสิ่งตี้ไม่ดีไม่งามอยู่ในร่างกาย หื้อได้ถอดได้ถอน หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ หื้อตกไปต๋ามพระอาทิตย์ไก๋แสงก้อง หื้อตกไปต๋ามพระจันทร์นอกขอบฟ้าจักรวาล หื้อตกไปต๋ามพระอังคารตี้ฟ้าเสี้ยงแผ่นดินยุด หื้อตกไปต๋ามพระพุธตี้ดวงสงัด หื้อตกไปต๋ามพระพฤหัสตี้ยนต์ยินมืด หื้อตกไปต๋ามพระศุกร์ตี้พระเจ้าบ่ไหว้ศาสนา หื้อตกไปต๋ามพระเสาร์ตี้นาคายมยา ข้าจักด่าเคราะห์หื้อหนี ข้าจักตี๋เคราะห์หื้อแล่น ด้วยฤทธิ์ของมนต์แก้วแก่นของสลีโคดม ตนวิเศษเทวา สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ ดับไปเหมือนไฟดับในทิกากาละวันนี้ยามนี้ กัจฉามิ โอกาเส ทิฏฐาหิ นะ
เงินจากที่คนทำบุญที่เทวาลัยค่ะ แล้วก็นี้เงินของพวกเราร่วมถวายพระครูบาวันนี้ค่ะ
ถวายพระครูบาครับ
ตลาดไอยรา เท่าไหร่ เขาเรียกตามเดียวเนี้ย
รับพร
ค่ะ
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค ภะวัตวันตะราโย
สาธุ
ขอให้สำเร็จ สำเร็จ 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 สำเร็จ
สาธุ